สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carcrafted วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากคูโบต้าที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Kubota Thunder T ห้า รถแทรกเตอร์ที่รวมพลังความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีสมัยใหม่เอาไว้ในคันเดียวสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรกลการเกษตรที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานในไร่นาสวนหรือพื้นที่เกษตรขนาดใหญ่รุ่นนี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณรอคอย ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า คูโบต้า Thunder T ห้า ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด พลังที่ควบคุมได้ หรือ Power in Your Hand ที่เน้นทั้งความแรงความแม่นยำและความสะดวกสบายของผู้ใช้งานเมื่อมองจากภายนอกดีไซน์ของรุ่นนี้ถือว่าโดดเด่นมาก ด้วยเส้นสายที่ดูทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ต ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลาทำงานกลางคืน หรือในสภาพอากาศที่มีหมอกและฝน จุดนี้ถือว่าเป็นการปรับปรุงจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด มาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์กันบ้าง คูโบต้า Thunder T ห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบเทอร์โบชาร์จขนาด สามจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้า แรงม้าแรงบิดสูงและมาในรอบต่ำทำให้ลากอุปกรณ์การเกษตรขนาดใหญ่ได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นไถพรวนดันดินหรือพ่วงรถบรรทุกพืชผลก็ทำได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังมีระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail ที่ช่วยประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยควันดำทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ระบบเกียร์ของ Thunder T ห้า เป็นแบบ Power Shift ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและรวดเร็ว สามารถเปลี่ยนได้แม้ขณะเครื่องทำงานหนัก ทำให้การขับขี่ต่อเนื่องไม่สะดุด และยังมีโหมดเกียร์อัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ใช้งานมือใหม่ก็สามารถควบคุมได้ง่าย อีกทั้งยังมีระบบ พี ที โอ ที่สามารถเลือกความเร็วรอบได้หลายระดับ เพื่อให้เหมาะสมกับเครื่องมือและอุปกรณ์เสริมที่นำมาใช้ ด้านช่วงล่าง คูโบต้า Thunder T ห้า ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ Heavy Duty พร้อมเพลาขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถปรับโหมดการขับเคลื่อนได้ ทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อขึ้นอยู่กับสภาพพื้นดินและลักษณะงาน ซึ่งจุดนี้ช่วยให้สามารถทำงานได้ทั้งในพื้นที่ราบและพื้นที่โคลนลึก หรือแม้แต่ทางลาดชันก็ยังมั่นคง ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด เน้นความกว้างขวางโปร่งสบายเบาะนั่งแบบ Air Suspension ที่สามารถปรับได้หลายทิศทางเพื่อลดความเมื่อยล้าจากการทำงานยาวนาน คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลสำคัญเช่นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันอุณหภูมิและระบบเตือนต่างๆได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมด้วยจอยสติ๊กทำให้ผู้ใช้งานควบคุมอุปกรณ์เสริมได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องละมือจากที่จับหลัก อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบเทคโนโลยี Precision Farming หรือการเกษตรแม่นยำสูง คูโบต้า Thunder T ห้า มาพร้อม จี พี เอส Guidance System ที่ช่วยกำหนดเส้นทางการทำงานแบบอัตโนมัติ ลดการซ้ำซ้อนและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พื้นที่ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเพื่อตรวจสอบสถานะการทำงานของเครื่องได้แบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ใช้งานสามารถวางแผนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เรื่องความปลอดภัยคูโบต้าใส่ใจอย่างมาก Thunder T ห้า มาพร้อมกับโครงสร้าง อาร์ โอ พี เอส และ เอฟ โอ พี เอส เพื่อป้องกันผู้ขับขี่จากการพลิกคว่ำและสิ่งของตกจากด้านบน อีกทั้งระบบเบรกแบบไฮดรอลิกคู่ยังให้การหยุดที่มั่นใจแม้ในพื้นที่ลื่นหรือโคลนหนัก และมีไฟสัญญาณรอบคันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน ถ้าเรามองในมุมของความคุ้มค่าคูโบต้า Thunder T ห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถแทรกเตอร์ที่แรงและทนเท่านั้น แต่ยังมีระบบที่ช่วยลดต้นทุนระยะยาว เช่นการประหยัดน้ำมันระบบดูแลเครื่องยนต์อัจฉริยะที่เตือนเมื่อถึงเวลาบำรุงรักษา และโครงสร้างที่ทนต่อการสึกหรอ ช่วยยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้น ลดค่าใช้จ่ายซ่อมแซมในอนาคต ในด้านอุปกรณ์เสริมคูโบต้ามีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นผานไถโรตารี่รถพ่วงเครื่องตัดหญ้าหรือแม้แต่ระบบฉีดพ่นสารเคมีแบบพิเศษ ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ติดตั้งและถอดได้ง่าย ใช้เวลาน้อยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเกษตรกรที่ต้องเปลี่ยนงานหลายประเภทในวันเดียว ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหรือคู่แข่งในตลาด Thunder T ห้า จะได้เปรียบในเรื่องเทคโนโลยีทันสมัย ระบบขับเคลื่อนที่แข็งแรงและการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบาย ซึ่งเหมาะกับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ต้องการเครื่องจักรที่ตอบโจทย์ทั้งประสิทธิภาพและความคุ้มค่า ท้ายที่สุดแล้ว คูโบต้า Thunder T ห้า คือการผสมผสานระหว่างพลังความทนทาน และเทคโนโลยีที่ช่วยให้เกษตรกรทำงานได้ง่ายขึ้น ประหยัดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้มากกว่าเดิมสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้มีจำหน่ายแล้วในประเทศไทย พร้อมการรับประกันและบริการหลังการขายจากคู